เห็นชัดๆเพราะคนเดินมาอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับก็รบกวนท่านนิดหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับใครที่มาแล้วนะครับอยากสั่งเครื่องดื่มก็สั่งเครื่องดื่มได้เลยกับบริกรสาวสวยของเราตรงนี้นะครับมีเครื่องดื่มไว้คอยรองรับตรงนี้กับเครื่องดื่ม
ครับ ครับผม รีโอเบียรวมกันมันกว่าครับผม
มีคอยรองรับอยู่ไม่ว่าจะเป็น tower หรือว่าเป็นเหยือกเป็นแก้วมาติดต่อสอบถามได้ที่พนักงานของเราได้เลย
สอบถามได้เลยนะครับผม
ขอบคุณทีมงานผู้จัดดีๆตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับกับทีมงาน
MP Organize ครับผมหรือว่าเจ๊หมวยเจ๊พรของเรานะครับผม
ครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยที่การจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแรกของงานนะ
ครับ
ค่ำคืนจะทุกงานนี้จะไปสิ้นสุดคือวันที่ 25 ค่ำคืนของวันพรุ่งนี้เจอแน่นอนกับศิลปินที่เรียกได้ว่าหมอลำเสียงอีสานไม่ควรพลาด
25 อ่า
กับคุณบัวผันคังโส
บัวผัน นะครับผมนะครับคือของพรุ่งนี้
และประชาสัมพันธ์ว่าค่ำคืนของวันพรุ่งนี้
ครับ
ชมฟรีด้วย
ชมฟรีด้วย
ชมฟรีด้วยนะครับกับคุณบัวผันในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้ชมฟรีใครที่ชื่นชอบใครที่เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ
อยากสนุกนะครับในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้มาสนุกกันได้กับคุณบัวผันทังโส
ครับผม ครับ
นะครับขอบคุณด้วยแล้วกันและที่สำคัญมันชมฟรีด้วย
ชมฟรีด้วยเด็ก
ชมฟรีด้วยนะครับไม่อยากให้พี่น้องชาวโคกตูมชาวลพบุรีต้องพลาดกันในค่ำคืนนี้ถ้ายังมาตรงนี้ได้พี่ไม่กระโดดไก่คอหนูแน่นอนไปยืน
ครับผม กำลังมองเลยทำไมตรงนู้นไม่มีไฟวะ
<laughs> หลบมุมมืดๆตรงนั้นว่าไปหลบทำไมนะครับตอนนี้ยังเข้ามาได้นะครับยังมีพื้นที่ให้จับให้จองอยู่ตรงนี้แล้วก็ใครที่นะครับต้องการของที่ระลึกนะครับของน้องต้นข้าวนะครับผมมีจำหน่ายอยู่โซนบริเวณด้านขวามือของพี่ๆที่นั่งอยู่นะครับ
ครับผม ยังมีอยู่ใช่ไหมครับยังมีอยู่
ยังมีอยู่ใช่ไหมครับยังมีอยู่ใช่ไหม
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่ว่าจะเป็นพัดก็ดีนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยเสื้อ
ยังมีอยู่ เสื้อก็มีเสื้อของต้นข้าวหมวกก็มี
พัดมีเสื้อมีหมวกก็มี นะครับใครที่อยากได้ของที่ระลึกจากน้องต้นข้าวนะครับด้านขวามือของเวทีมีโต๊ะมีเจ้าหน้าที่จำหน่ายอยู่นะครับผมมาอุดหนุนกันได้นะครับให้กำลังใจน้องกันได้ซื้อของเรียกว่าอุดหนุนกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวของเรา
ครับผม ครับ ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่เสียเวลานานดีกว่านะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องต้นข้าว
ครับ
ขอต้อนรับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่ ดินแดนแห่งเสียงเพลงไทยลูกทุ่งที่ขุนทวินผา บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า ที่จืดจางห่างหายไปนาน ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ บทเพลงชั้นเยี่ยม จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม ขอรอยยิ้มหวานหวาน ผสานเสียงปรบมือต้อนรับ ธิดาลูกทุ่งสาว ต้นข้าวสุปรียา
ฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ มอนิเตอร์ดับแล้วค่ะฮัลโหล 1 2 3ฮัลโหล ไม่ได้ดับ ลม จูบลูกไหนเข้าเรือ จะเม็ดเข้าเรื่องทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจากหลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ ลมในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบเราเกลียวเสียวตรงแก้มสาว เขาเพียงหน้าแล แนบตรงแก้มเบาๆกระซิบเสียงกระเซา ว่ารักเราเท่า ฟ้า มองเจ้านกเขา คู่กัน ยอดรักกันลา ไม่ เลยนะ แฟนของเราสมัยมา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป เลย ขอบคุณค่ะ มองเจ้านกเขา คู่กัน ยอดรักกันลา ไม่ กันเลยนะ แฟนของเราสมัยมา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป ลา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตทักทายอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะแฟนเพลงชาวจังหวัด ลพบุรีจ๋า โอ้โหเสียงดังมากเลยขออีกสักทีหนึ่งเผื่อจะดังกว่านี้แฟนเพลงต้นข้าวชาวอำเภอ ลพบุรีโคกตูม อำเภอโคกตูมเอาใหม่ถูกไหมคะโคกตูม แฟนเพลงต้นข้าวชาวอำเภอ โคกตูมจ๋า ขอบคุณค่ะรบกวนปิดมอนตรงนี้ให้ด้วยขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลยดีใจมากๆที่ได้มานะคะ ทำการแสดงที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ค่ะ อะไรนะคะ โคกตำบล โคกตูน โคกตูม อำเภอ ดอน ตูมโคกตูมนั่นแหละถูกแล้วอำเภอเมือง ค่ะพ่อแม่จ๋า พยายาม อย่าส่งเสียงขึ้นมาเพราะหนู ชอบพูดผิด แซวเล่นนะแซวเล่นส่งเสียงขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยว รางวัลสักนิดนึงหนูขอเสียงตัวเองในหูเพิ่มขึ้นอีกขอบคุณค่ะแล้วก็เสียงคนในหูด้วยแล้วก็เสียงดนตรีด้วยขอบคุณค่ะ ขอเพิ่มหมดเลยทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณจ้า สำหรับช่อดอกไม้สวยๆนะคะแล้วนี่อะไรคะเนี่ยอ้าวไม่เห็น อยู่ด้านนี้แต่ว่าไม่เปิดนะคะหนูไปเปิดคนเดียวที่บ้าน ขอบคุณค่ะอะไรนะคะอวยพรวันเกิด อ๋อไม่ได้ไป ย้อนหลังนานมาก เราไม่เคยมีโอกาสได้เจอกันเลยเหรอคะ นานมากเราไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยเหรอคะ ดูไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยโหขอบคุณมากเลยค่ะ โหคุณพ่อน่ารักจริงค่ะ คุณพ่อบอกว่าดูไลฟ์ตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่มีโอกาสมาเจอ วันเกิดด้วยถ้าดูไลฟ์ตั้งแต่แรกต้องบอกหนูได้ ว่าเมื่อกลางวันหนูไปแสดงที่ไหนมา ฟิวเจอร์โอ้สุดยอดเลยค่ะแล้วหนูร้องเพลงอะไรไปบ้างคะ อะไรนะคะ เยอะมาก คุณพ่อตอบแบบโป่งๆหนูไปงานใครมาคะ ใครนะคะ พี่เอสุภชัยน่ารักมากพี่เอน่ารักมากเป็นกันเองมากเลยนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า เสียงปรบมือให้พี่เอสุภชัยหน่อยได้ไหมจ๊ะ พี่เอน่ารักมากเดี๋ยวกลับป้าแจง แล้วกลับบ้านไปนะหนูจะไปกินพะโล้ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูจะมาบอกพ่อแม่ว่ามันอร่อยไหม รู้จักไหมคะพะโล้ รู้ของพี่เออะค่ะ อร่อยมากเอ้ยยังไม่ได้กิน พูดไปก่อน ไม่ใช่หมายถึงหน้าตาดีไงคะแบบดูอร่อยมากหนูคิดว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยวันนี้หนูแต่งตัวเป็นไงบ้างคะ น่ารักไหมคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้แต่งทรงนี้แต่ว่าวันนี้ไปเดินฟิวเจอร์มานะคะก็เลยแบบบอกพี่พนักงานว่าพี่คะตัวนี้ค่ะแล้วก็รบกวนรีดให้หน่อย เพราะยังไม่ได้ซักนะคะทั้งตัวเลย ค่ะอะไรนะพี่อะไรนะ กินเจ๊ก คืออะไรคะ เจ๊กขายเสื้อ ยัง อะไรอ่ะหนูไม่รู้จัก กินเสื้อเขาเรียกเจ๊กนี้เหรอคะ แก่มากหนูไม่รู้จัก หนูไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ แต่หนูเหมือนจะเริ่มเข้าใจแล้วตอนนี้แบบต้องเรียนรู้ละ กินใหม่ของเสื้อเขาเรียกเจ๊ก อ๋อ ศัพท์ใหม่อะศัพท์วัยรุ่นนะคะ ศัพท์คนแก่ ศัพท์รุ่นย่าเอ้าคำว่าย่าแก่อะ พี่ตาโดนชี้หน้า ก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรคุณค่ะ วันนี้ต้นข้าวรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มา จังหวัดลพบุรีแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงมาให้กำลังใจหนูเยอะไปหมดเลยนะคะ มีโอกาส หวังว่าเราจะได้มาเยือนที่จังหวัดลพบุรีบ่อยๆนะคะเพราะว่าแม่มาเชียร์หนูกันเยอะๆนะจ๊ะ ได้ไหมคะ รอบหน้ามาอีกมาดูอีกได้ไหมคะ แม่บอกว่าได้แต่ต้องไม่เสียค่าบัตรนะ เพราะว่ารอบนี้เสียแล้ว <laughs> ค่ะก็ไม่เป็นไรก็มาชมกันเป็นความสุขนะคะเพราะว่าในช่วงนี้หนูปิดเทอมหนูก็เลยมีโอกาสนะคะได้ไปทัวร์รอบเลยหลายจังหวัดเลยนะคะไม่มีวันหยุดเลยค่ะ นี่พ่อแม่รู้ไหมคะหนูเลื่อน TikTok กับป้าแจงไปเจออยู่เพลงหนึ่งที่เหมือนร้องว่า ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ นึกถึงตัวเองขึ้นมาทันทีเลยค่ะแล้วหันไปให้ทีมงานดูทีมงานบอกว่า ค่าตัวก็ไม่ได้โดนติดค่าตัวเคยค้างค่าตัวทีมงานปะเนี่ย อ๋อไม่เคย ไม่เคยแต่หนูไม่เคยได้ค่ะ หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานนะคะฝากบอกย่านีด้วยถ้าพ่อแม่ถ่ายคลิปหนูอยู่ตอนนี้อยากฝากบอกย่านีนะคะว่า ให้หนูเป็นนักร้องในสังกัดแล้วก็ขอค่าตัวด้วยนะคะเพราะว่าร้องฟรีมันไม่มีนะคะบอกย่านีด้วยจริงไหมคะ จริงต้องมีค่าตัวบ้างนะคะขอวันละ 50,000พอเอ้าเรียกเล่นๆวันละ50,000โอเคไหม ขอนักร้องวันละ50,000ทีมงานวันละ300ให้แต่ก๊อฟจ่าย <laughs> แซวย่านะคะแซวเล่น จริงๆเราก็ทำงานกันเป็นครอบครัวนะคะย่าก็ต้องเก็บตังค์เอาไว้ให้หนูเรียนหนังสือในอนาคตมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็เป็นทุนการศึกษาให้หนูนะคะเตรียมเอาไว้เรียนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะเรียนให้สูงที่สุดเลย ฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ฟังเพลงเพราะๆต่อจ้า พ่อพ่อแม่แม่จ๋า อยากฟังเพลงอะไรคะเป็นพิเศษไหมคะ ขอไฟหน้าเวทีไม่ได้น้องมองไม่เห็นเลย สาวทรานซิสเตอร์มันร้องว่าไงคะฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอ คุณนิวเล่นกลองให้หน่อยค่ะไม่มีจังหวะเลยอะ อะไรนะคะ ดอกจำปาคราวที่แล้วร้องไปแล้วค่ะถ้าร้องอีกครั้งหนึ่งกลัวว่าคุณนิวกับย่าจะปวดหัว ยอยศพะโล คราวที่แล้วก็ร้องนะคะ ไม่ได้ฟัง รอยรูปที่เหลือ อะไรต่อคะ ไม่ช่วยร้องเลย มีเพลงอะไรอีกคะ ร้องแบบว่าสองคำเพลงละสองคำ สัญญากับใจ มีเพลงอะไรอีกไหมคะ เสียงอยู่ตรงไหนคะ อ๋อมาเป็นแก๊งเลย ไม่ขันหมากเหรอคะ ง เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังต่อไหมคะ ต่อไหมคะแม่ ต่อ ถ้าต่อต้องเดินมาให้รางวัลแล้วค่ะ ต้องหยอดตู้นะคะถึงเพลงมันจะลื่นไหล อะไรนะคะ ฮะมงกุฎอ๋อ โหหลายอันเลยหลายบาทเลยต้องร้อง ทั้งเพลงแล้วมั้งคะเนี่ย ค่ะ อะไรนะคะ หยาดเหงื่อเพื่อแม่ มันร้องว่าอะไรอ่ะ ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจ ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ ขอบคุณค่ะ ต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงไหมคะ พอแล้วพี่ต้า เราเก็บไปร้องงานอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวฟังเพลงซาวมายังคะครูมาแล้ว ฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ตัวเล็กน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ค่ะ ให้ป้าแจงนะคะ ด้วยขอบคุณค่ะ แจง ค่ะ ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชาลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตา ถูกรถดังมา บาดใจ พาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่ก็ รถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้มันมองให้น้ำตานองร้อง ฉันคงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเซ็น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุดบูชา น้ำตา บนหลัง ภาพเธอ ฉันนั่งก้มหน้า ที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังลอยลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียง ฉันนั่งระทมคิดถึงเธอ เสมอ เธอคือขวัญ ใจ ฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังลอยลวงตา เสมอ